สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จัดให้วันนี้มาที่ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณที่ ทุกการติดตามเลยวันนี้ก็มาถึงบ้านแล้วแต่ว่าก็จัดนู่นจัดนี่ยังไม่ได้ทำกับข้าววันนี้ก็เข้าครัวทำกับข้าวให้ทุกคน ได้กินกันนะคะส่งไปมาดูว่าพาทัวร์ทำอะไรนะคะแล้วก็เมื่อกี้ก็คลิปสั้นๆทริปไปเที่ยว4 วันก็ได้ชมให้ทุกคนชมบรรยากาศอย่างอื่นบ้างเนาะว่าไปเที่ยวที่ไหนบ้างรถนอนเป็นยังไงบ้าง ก็หวังว่าทุกคนมีความสุขกับพาทัวร์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพาทัวร์ทำกับข้าวอะไร คนชอบหวานๆนะคะใส่น้ำตาล เพราะว่าพริกแกงเค็มเค็ม ใส่น้ำตาล ปี๊บด้วยน้ำตาลก้อน กับน้ำตาลทราย พะแนงไก่ พะแนงไก่นะคะวันนี้ ใส่รสดีรสไก่นิดนึง ไก่หั่นไว้แล้วชิ้นใหญ่อยู่นะคะชิ้น เอาชิ้นใหญ่เลย ใส่กะทิอีกนิดนึง จ้ะรอแป๊บ เนื้อไก่สุกง่าย สุดท้ายละ ใส่หมดให้หมดเลย เพราะเนื้อไก่จะสุกง่ายนะทุกคน นี่เดือดอีกรอบหนึ่งก็ใช้ได้เลย เสร็จแล้วค่ะ พะแนงพาทัวร์เสร็จแล้ว ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนมากินด้วยกัน มากินข้าวด้วยกันนะคะ พร้อมเสิร์ฟปิ่นโตให้ทุกคนนะคะไงก็อยากให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะคะ ทานกับครอบครัวหรือทานกับพ่อแม่หรือก็แฟนหรือว่าเพื่อนๆน้องๆก็ขอให้ทุกคน พี่ๆน้องๆของพาทัวร์ทานข้าวให้อร่อยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยยังไงก็ด้วยความรักความใส่ใจจากพาทัวร์นะคะ ก็ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กินข้าวด้วยกันนี่ก็มากินข้าวด้วยกัน เจอกันคลิปใหม่นะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ว่าพาทัวร์จะทำกับข้าวอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปถ่ายอะไรให้ทุกคนชมก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า